ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะแล้วก็พี่น้องครอบครัว ไอ ซี ที ชุมชนทุกท่านนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเรามีความภาคภูมิใจมากเลยนะคะที่ว่า ครอบครัว ไอ ซี ที ชุมชนของพวกเราได้ นำพาครอบครัวของเราก้าวไปอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่พัฒนาต่อยอดมาตลอดในห้าปีที่ผ่านมานะคะหลายคนรอคอยที่จะเห็นวันนี้นะคะเป็นวันที่เราได้ริเริ่มกิจกรรมที่หลายคนรอคอยนะคะหลายศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนประเทศไทยถามว่าเมื่อไหร่ศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนของเราจะมีการทำกิจกรรมธุรกิจเพื่อสังคมหรือนำพาชุมชนให้ทำธุรกิจเพื่อดูแลกันเองนะคะวันนี้นะคะในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนของดินแดงนะคะของการเคหะแห่งชาติดินแดงนะคะตัวจริงเสียงจริงเขาก็มานะคะรวมทั้งศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนของมูลนิธิพัฒนาศักยภาพของคนพิการของห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีและหลายๆศูนย์โดยเฉพาะจากศูนย์ของอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยก็ได้ส่งผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเข้ามาวันนี้เราต้องการที่จะให้พี่น้องครอบครัว ไอ ซี ที ชุมชนและท่านผู้ชมทางบ้านเห็นว่าแม้เขาจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติพิเศษมีความแตกต่างจากพวกเราแต่สิ่งที่ไม่แตกต่างเลยก็คือความรู้ความสามารถทักษะความคิดสร้างสรรค์จินตนาการจากคุณลักษณะพิเศษและก็ความสามารถพิเศษที่กลุ่มพี่น้องคนพิการของเรามีอยู่แล้วก็กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศนะคะปีนี้ศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนศูนย์การวิจัยการจัดการความรู้การสื่อสารและการพัฒนามหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกระทรวง ไอ ซี ที และหลายๆหน่วยงานนะคะโดยเฉพาะกระทรวงพม.ในวันนี้มหาลัยมหิดลหลากหลายมากเลยค่ะที่ได้มาจับมือกันและบอกกันว่าต่อไปนี้เราจะช่วยกันส่งเสริม โดยการโดยเฉพาะในส่วนของมสธ.หรือ CCDKM นี้นะคะก็จะส่งเสริมการใช้ ไอ ซี ที เพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมจะทำอย่างไรให้ชุมชน นั้นสามารถที่จะพัฒนาตัวเองพึ่งพาตัวเองได้และทำธุรกิจเพื่อดูแลตัวเขาเองดูแลชุมชนของเขาดูแลสิ่งแวดล้อมของเขานะคะวันนี้เรามีความภาคภูมิใจมากเลยนะคะที่กลุ่มพี่น้องคนพิการของเรานั้นได้มีการพัฒนาในเรื่องของการนำเอา ของที่ไม่ใช้แล้วหรือเราเรียกว่าขยะนะคะมาทำเป็นเรื่องของการแปรรูปการลดสิ่งที่สูญเสียให้กับโลกใบนี้ของเรานะคะเพราะนั้นโดยภาพรวมนั้นทาง ศูนย์วิจัยการจัดการความรู้แล้วก็มสธ.แล้วก็ในนามของครอบครัว ไอ ซี ที ชุมชนก็มีความปลื้มใจและบอกสัญญากับพวกเราว่าเราจะเดินต่อในเรื่องของการสร้างการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งกับตัวเราครอบครัวเราชุมชนของเราและโลกใบนี้ที่พวกเราอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะก็ขอให้พวกเรา มาช่วยกันคิดต่อนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันในการที่จะเดินต่อเดี๋ยวต่อไปเราจะมี รายการต่อๆไปเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเพื่อสังคมในเรื่องของภูมิปัญญาไทยเรื่องของสิ่งแวดล้อมและในเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะคะรอคอยที่จะพบกันนะคะ
ครับ มูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการนะครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากกลุ่มคนพิการทั้งหมด หก ท่านนะครับที่มีศักยภาพ และก็อยากเห็น คนพิการคนอื่นๆเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับสังคมก็เลยรวมกลุ่มกันแล้วก็คิดว่า เอ๊ะเราจะก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมาคราวนี้เราก็อยากจะท่านก็คิดว่า จะพัฒนาคนพิการทางด้านไหนดีที่น่าจะเหมาะณ ณตอนนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์เริ่มเข้ามามีบทบาท กับในสังคมในในยุคนั้นมากก็คือเป็นสิ่งเริ่มเป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็คิดว่าเออคนพิการเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับงานทางด้านคอมพิวเตอร์เพราะว่าไม่ต้องเคลื่อนไหวไม่ต้องเคลื่อนย้าย ตัวเองไป ทำงานคือก็คือนั่งทำงานอยู่กับสามารถนั่งทำงานอยู่กับที่ได้ซึ่งน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับ คนพิการเพราะฉะนั้นนั่นก็คือจุดเริ่มต้นตั้งแต่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็คือเราก็เลยเลยเริ่มดำเนินการสอนนะครับก็คือ หลักสูตรแรกที่ในการสอนก็คือหลักสูตรคอมพิวเตอร์สำนักงาน ในการอบรมคอมพิวเตอร์สำนักงานเนี่ยครับ สำหรับ เบื้องต้นนะครับกลุ่มแรกที่เรารับเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบคนอบรมสถานที่อบรมก็คือที่ศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาตินะครับ จากนั้น เอ่อ เมื่อสักประมาณ เจ็ดปีที่แล้วทางศูนย์สิรินธรก็ อยากใช้สถานที่ขอสถานที่คืนทางเราก็ได้ รวบรวมเงินทุนแล้วก็มาก่อสร้างที่โดยขอใช้ที่ราชพัสดุที่ตรงปากเกร็ดนะครับแล้วณปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเป็นที่ตั้งทำการปัจจุบันก็อยู่ในซอยสถานสงเคราะห์ นะครับ ก็ จนถึงปัจจุบันนี้ เราก็ดำเนินการมากว่าสิบกว่าปีแล้วนะครับก็ผลิตคนพิการไปก็พันกว่าคนเข้าสู่ตลาดแรงงานสำหรับ ไอ ซี ที มีส่วนสำคัญมากในการพัฒนาของคนพิการเนื่องจากว่า เป็นช่องทางที่เขาได้ติดต่อสื่อสารกันเป็นช่องทางในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อย่าง น้องบางคนที่เขาไม่สะดวก เดินทางไปเรียนเขาก็สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านโดยการใช้ การเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับหรือ คนในกลุ่มของคนทำงานซึ่งบางบางบางหน่วยงานเนี่ยเขาก็ให้ผู้พิการเนี่ยนำงานกลับไปทำที่บ้านแล้วก็ส่งงานกันทางอินเทอร์เน็ตซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งทำให้คนพิการได้ได้มีโอกาสในเรื่องของ การเรียนรู้หรือในเรื่องของการทำงาน เนื่องจากมูลนิธิ ก่อตั้งจากกลุ่มคนพิการด้วยกันเองเป็นองค์กร สาธารณประโยชน์เป็น เอ็น จี โอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้ของเราเนี่ยหลักๆเลยก็มาจากการบริจาค นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากการเขียนโครงการเข้าไปขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐหรือภาคเอกชน ซึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสองล้านกว่าบาท ในในงบประมาณนี้เราเอามาเพื่อใช้ในการพัฒนาคนพิการ อย่าง ผู้พิการที่มาเรียนที่มูลนิธิจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเรามีที่พักให้ นะครับมีอาหารให้สามมื้อ อบรมหลักสูตรหนึ่งใช้เวลาประมาณหกเดือนเพราะนั้นผู้พิการก็คือกินพักอยู่กับเราเนี่ยในระยะตลอดระยะเวลาหกเดือนโดยที่เขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยถ้าพูดถึงปัญหาหลักๆก็ส่วนใหญ่จะเป็น ในเรื่องของ เอ่อ งบประมาณในเรื่องของการดำเนินงานมากกว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่ามูลนิธิก็คือไม่มีรายได้หรือก่อตั้งขึ้นโดยที่ไม่ได้แสวงหาในเรื่องของผลประโยชน์หรือ ทางด้านการค้าหรือพาณิชย์เพราะฉะนั้น ในเรื่องของทุน ทุนทรัพย์ต่างๆที่ที่เอามาใช้ในการบริหารจัดการในองค์กรเนี่ย ก็ยังค่อนข้างจะมีปัญหาบ้างนะครับแต่ก็ ก็ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นก็จะได้รับ ความช่วยเหลือจากกรรมการของมูลนิธิหรือ ผู้มีจิตศรัทธาท่านอื่นซึ่งก็เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับซึ่งซึ่ง เราก็อยากจะขอขอบคุณกับ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทาง รัฐบาลหรือเอกชนซึ่งให้โอกาสกับมูลนิธิแล้วก็ กับน้องๆนะครับที่ที่ เอ่อให้โอกาสเราได้ได้ได้สร้างได้ทำได้พัฒนาบุคลากรได้พัฒนาคนพิการขึ้นมาเพื่อเขาเองเขาจะได้มีวิชาชีพติดตัวและนำความรู้ตรงนี้ไปประกอบอาชีพได้ครับในอนาคตคือเราเราเราคงยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากเราคิดว่าณปัจจุบันนี้เราพยายามทำให้ดีที่สุดแต่สิ่งที่ที่เราอยากทำก็คือคิดหวังเลยว่าเราจะทำยังไงที่จะพัฒนาคนพิการให้ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่เขาออกไปแล้วเขาไปไปอยู่กับโลกภายนอกไปร่วมกับสังคมคนปกติแล้วไม่เกิดปัญหาคือในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมหรือในเรื่องของสุขภาพร่างกายซึ่งเราพยายามจะดูแลแล้วก็พัฒนาเขาทุกส่วนให้เขาสมบูรณ์ที่สุดซึ่งที่พร้อมที่จะออกออกไปสู่โลกภายนอกในส่วนที่ตัวเองก็เป็นคนพิการด้วยนะครับเอ่อจริงๆเราอยากจะขอบคุณทางภาครัฐนะครับแล้วก็ภาคเอกชนที่เดี๋ยวนี้เนี่ยให้โอกาสกับคนพิการนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าน้องๆที่อยู่ในมูลนิธิได้แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยคือไม่โอเคอาจจะบกพร่องทางด้านร่างกายแต่เราก็มีความสามารถมีสติปัญญาที่เราสามารถไปสามารถไปทำงานไปประกอบอาชีพได้ เพราะนั้นก็คือเราขาดเพียงช่องทางที่เราจะนำตัวเองไปสู่สังคมในเรื่องของการทำงานในเรื่องในเรื่องของการร่วมถึงการร่วมของสังคมปกติคนปกติซึ่งจริงๆแล้วก็ก็ไม่ได้อยากแบ่งแยกว่าเอ้ยอันนี้คือคนพิการกับคนปกติจริงๆแล้วเราเราอยู่สังคมเดียวกันคือทุกวันนี้ก็อยากจะขอบคุณที่สังคมก็แบ่งปันสิ่งดีๆมาให้เราในในขณะที่เราเองเราก็พยายามพัฒนาตัวเองไม่เป็นภาระกับสังคมแล้วก็เมื่อเอ่อเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราก็อยากแบ่งปันแล้วก็ตอบแทนกับสู่สังคมด้วยเช่นกันครับผม
ชมคะอันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่มีความสำคัญนะคะ ก็คือวันนี้นั้นทางกระทรวงพมนะคะ ได้ให้โอกาสได้มีการจัดงานสำคัญขึ้นในวันนี้นะคะ วันนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญมยุรีผิวสุวรรณนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ท่านบอกว่ากระทรวงพมของเรานั้นกำลังต้องการที่จะต่อยอดการพัฒนาเรื่องอาชีพ แล้วก็การพัฒนาคนพิการสู่ธุรกิจเพื่อสังคมนะคะ หรือเรามักจะเรียกทับศัพท์กันว่า Social Enterprise ท่านผู้เชี่ยวชาญคะสวัสดีค่ะค่ะท่านมายุรีท่านมายุรีนะคะท่านท่านมีแนวคิดอะไรนะคะ อยากที่จะให้ท่านได้คุยให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วก็เครือข่ายผู้พิการของเรารวมทั้งครอบครัว ไอ ซี ที ชุมชนของเราว่า Social Enterprise ที่ทางพมจะสนับสนุนต่อไปนั้นจะเป็นยังไงคะท่านผู้เชี่ยวชาญคะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะเอ่อทางกระทรวงพมเองในการที่เรื่องของการพัฒนาศักยภาพคนพิการนะคะ
ค่ะ
เราพยายามที่จะเอ่อเอ่อ ผลักดันสร้างความตระหนักให้กับสังคมโดยเฉพาะภาคธุรกิจนะที่ที่มีโครงการในการร่วมกันในการพัฒนาศักยภาพของคนพิการให้ทำธุรกิจของตัวเองขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะได้ทราบว่าท่านไปไปบุกเบิกเกี่ยวกับเรื่องคนตาบอดหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันเองก็ไม่ได้บุกเบิกนะคะพอดีดิฉันได้เป็นเป็นเครือข่ายนะคะเขาเรียก
ค่ะ
ของมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาจังหวัดลำปางนะคะ
ค่ะ
กับกับผอ.กนิกาสรวยสุวรรณนะซึ่งท่านเองก็บุกเบิกงานชุมชนร่วมกับกระทรวงพมมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็หันมา ท่านทำงานร่วมกับ มูลนิธินะคะของพิทักษ์ดวงตาจังหวัดลำปางท่านก็เห็นว่าศักยภาพของมูลนิธิเองเนี่ยมีคนจังหวัดลำปางเนี่ยมีมีธุรกิจที่ให้การสนใจที่จะมามาร่วมกันพัฒนาคนตาบอดนะคะ
ค่ะ
โดยการที่ให้เขาทำอาชีพ
ค่ะรวมกลุ่มกันไหมคะรวมกลุ่มกันค่ะ
ทาง ร่วมกลุ่มรวมกลุ่มอาชีพโดยพิการทางสายตาเลือนลางนะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งน่าจะมีอาชีพเรื่องการเป็นเจ้าของร้านกาแฟได้เองนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้ฉันเองก็พอดีเขาก็ทำงานมาสองปีร่วมกับสสสนะคะ
ค่ะค่ะ
สถาบันสร้างเสริมสุขภาพนะคะ
ค่ะค่ะ
ของของสสสของกระทรวงสาธารณสุขนะคะในการที่ ผลักดันนวัตกรรมที่ดีๆโดยการเชื่อมเครือข่ายกับ
ค่ะ
ช่วยกันเชื่อมเครือข่ายธุรกิจ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
มาร่วมกันออกแบบนะคะ
ค่ะ
มาร่วมกันออกแบบในเรื่องของการจัดทำร้านนะ
ค่ะ
ร้านกาแฟนะคะขณะเดียวกันทางมูลนิธิเองก็ก็มีมีมีกรรมการมูลนิธิที่มีใจกุศลก็รณรงค์หาทุนในการจุดเริ่มต้นในการ
แล้วนอกอ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัดทำซื้ออุปกรณ์นะคะในการที่จัดหาเอาสถานที่ในมูลนิธินั่นแหละที่เป็นสถานที่ที่คนสามารถมามารับบริการกาแฟได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนอะคะ
ตั้งอยู่ในมูลนิธิเองเลยค่ะ
อ่าอยู่ที่อำเภอเมือง
อำเอ่ออำเภอเมืองจังหวัดเอ่อเอ่ออำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะค่ะ
ค่ะถ้าเกิดพี่น้องเราหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะแวะไปดื่มกาแฟนี่มีจุดสังเกตตรงไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดลำปางค่ะ
อ่าศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดลำปางนะคะ
ค่ะ แล้วก็เอ่อดิฉันเองก็ได้รับการเอ่อเอ่อทางทางประธานเอ่อทาง นายกสมาคมบุคคลทางผู้ปกครองทางด้านสติปัญญาก็สนใจ
อ่านะคะ
ที่จะทำ social enterprise โดยที่จะดึงภาคธุรกิจมาร่วมกันพัฒนาบุคคลทางสติปัญญาเช่นเดียวกันก็ดิฉันเองก็เชื่อมเครือข่ายให้ไปดูงานทางมูลนิธิพิทักษ์ดวงตานะคะว่าจุดเริ่มต้นเขาจุดยังไงแล้วก็เขาก็สามารถรณรงค์ให้ภาคธุรกิจมาร่วมกันพัฒนาศักยภาพได้ด้วยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะต้องขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าเอ่ออันนั้นอาจบางทีอาจจะไกลไปถ้าเกิดไปลำปางนะคะตอนนี้ถ้าเกิดในเขตกทมเองเนี่ยก็จะมีหลายที่เลยที่เป็น
ค่ะ
ตัวอย่างได้
ค่ะ
อย่างเช่นที่ศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนของการเคหะดินแดงนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นของที่ตั้งของศูนย์สามวัยด้วย
ค่ะ
นะฮะพวกเราจะได้เห็นว่าเขาทำธุรกิจเพื่อสังคมผ่านธนาคารขยะทำยังไง
ค่ะ
นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยรวมทั้งผู้บริหารของพมเนี่ยก็สนใจและก็คิดว่าเราน่าจะต้องมีการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ต่อกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะสนใจที่จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนคนพิการเพื่อการพัฒนาศักยภาพและธุรกิจเพื่อสังคมเชิญเลยนะคะ ส่งเนื้อหามาหรือว่าส่งข่าวมา พวกเราจะตามไปทำเรื่องราวของท่านแล้วก็เผยแพร่ให้สังคมรับทราบสิ่งที่ดีในสังคมนะในในในโอกาสนี้ในนามของศูนย์การเรียนรู้ไอซีชุมชนประเทศไทยกระทรวง ไอ ซี ที ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมยุรีนะคะแล้วก็กระทรวงพมเป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสในการจัดประชุม
ยินดีค่ะ
ประจำปีนะเป็นการประชุมระดับชาติด้านวิชาการของคนพิการในวันนี้นะคะ ก็ปีหน้าฟ้าใหม่เรามาพบกัน เพราะฉะนั้นปีหน้าอาจจะเป็นเรื่องของ Social Enterprise ก็ได้นะคะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ